สินค้าโกกินะครับแล้วก็เป็นตัวสินค้าแป้งประกอบอาหารนะครับสำหรับใช้ทอดกรอบชุบทอดอะไรต่างๆนะครับก็ รู้สึกน่าจะกว่า 40 ปีแล้วนะครับที่เราอยู่ในท้องตลาดมานะครับก็จริงๆก็ตั้งแต่สมัยคุณแม่นะครับตอนนั้นก็ทำเป็นกิจกรรมในครัวเรือน หลังจากเราผ่านมานะครับย้ายโรงงานมาหลายๆปีนะครับแล้วก็พัฒนา ทางด้านต่างๆที่เป็นผลต่อองค์กร นะครับอย่างต่อเนื่องเราก็ได้ประสิทธิภาพสิทธิผลเพิ่มเติมมาในส่วนของการผลิต ครับในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็เล็งเห็นนะครับถึงว่าความสำคัญของ บุคลากรของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ทำงานให้เรานะครับบุคลากรเนี่ยของเราเนี่ยจะอยู่ให้มีความสุขเนี่ยต้อง มีครอบครัวที่มีความสุขพร้อมไปด้วยนะครับ
พนักงานที่เป็นพนักงานหญิงอะค่ะในแต่ละปีก็จะมีการลาคลอดบุตรแล้วก็ในส่วนของทางบริษัทเองก็มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ พนักงานได้มีกิจกรรมกับครอบครัวแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการให้นมแม่
ก็คือเดิมทีห้องนี้เป็นห้องประชุมอะค่ะ ประชุมแบบเล็กๆ แล้ว พอได้เข้าร่วมโครงการเขาก็เลยจัดบอร์ดจัดมุมให้สำหรับ ตั้งให้สำหรับปั๊มนมอะค่ะ
ที่เห็นก็คือในส่วนของ ค่าใช้จ่ายในส่วนของนมที่จะมาใช้เลี้ยงลูกอะค่ะก็สามารถลดลงได้ไปได้ประมาณเดือนละ 2-3,000 บาท
ครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีในส่วนของ ที่เราสนับสนุนนะครับเช่นในเรื่องของการออมนะครับให้เขา เริ่มคิดออมบ้างใครที่มีเหลือก็ออมกันไปบ้างจะมากจะน้อยอะไรนะครับเพื่อสร้างนิสัยในการออม
ก็คือก่อนหน้าที่จะเริ่มทำโครงการนะคะตัวพาเองก็คือมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนตัวอยู่แล้วเป็นบุคคลต้นแบบขององค์กรค่ะแล้วก็มีการแนะนำให้กับพนักงานท่านอื่นๆที่สนใจหรือว่าอยากที่จะเริ่มในการทำ บัญชีครัวเรือนหรือว่ารายรับรายจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อก่อนเลิกงานมาก็จะไปสังสรรค์ดื่มกับเพื่อนๆจะเข้าบ้านดึก ตีหนึ่งตีสองโดยไม่ห่วงทางบ้านไม่ห่วงคนข้างหลัง พอเราเข้าร่วมโครงการแล้ว ก็จะมี1กระปุกออมสินให้เราหยอดว่า ใน3 เดือนเราหยอดกระปุกไปได้เท่าไหร่ในการที่เรางดเหล้าเข้าพรรษา
ก็รู้สึกดีนะคะที่เขาให้สำคัญกับ คนกลุ่มน้อย ซึ่งมันก็ไม่ได้ มีผลประโยชน์อะไรกับเขาแต่มันดีสำหรับความรู้สึกของเราค่ะที่เราได้แบบได้ตั้งท้องโดยที่ไม่มีปัญหาแล้วก็เราก็ไม่ได้ทำให้งาน ภายในงานมีปัญหาด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่าตัวเรา happy ครอบครัว happy สมองเราโล่งละเราไม่ต้องคอยห่วงกังวลเรื่องใดๆก็ตามที่บ้านหรือว่ามีปัญหาที่จะทำให้เราเครียดพอเราสบายใจปุ๊บเราไม่ได้มีความกังวลเราก็จะมีสมองที่ปลอดโปร่งแล้วก็มีความตั้งใจมีแรงผลักดันมีกำลังใจที่จะมาทำงานได้เป็นอย่างดีค่ะ
อยากลองดูว่าในระยะหนึ่งถ้าเราเก็บเงินจากที่เราดื่ม เราจะมีเงินสักเท่าไหร่ แค่ระยะสั้นๆแค่ลองเฉยๆ แล้วก็2ก็คือสุขภาพ 3มีเวลากับครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นชัดๆเลยก็คือเรื่องของอัตราการลางานค่ะ ที่ลดลงนะคะแล้วก็ในส่วนของอัตราการได้เบี้ยขยันเพิ่มขึ้น
จะพูดถึงรายได้นะครับเราเคยที่จะจ่ายโบนัสเมื่อสิ้นปีอะไรพวกนี้เราก็อาจจะแบ่งบางส่วนเนี่ยนะครับมาจ่าย ต้นปีกลางปีเนี่ยนะครับทำให้เขา ทำงานไปนะครับแล้วบางทีเขาก็ได้เห็นผลตอบแทนที่ได้รับเพิ่มเติมจากเงินได้ปกตินะครับอันนั้นก็ เพื่อจะให้เขามีกำลังใจในการทำงานมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวนะครับในช่วงที่บางช่วงอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้ต้องอะไรต่างๆ